ใครปักตะไคร้ บอกแล้วใช่ไหมไม่สิงอย่าปัก พายุมาเนอะเห็นไหมอยากรู้ใครเป็นคนปักตะไคร้ผู้คนต้องพากันสงสัยใครนะใครปักตะไคร้บอกทีสาวจริงเท่านี้มีบ้างไหม อยากเชิญเธอมาปักตะไคร้มาช่วยหยุดฝนกันได้ไหมปาร์ตี้จะได้เริ่มสักทีแปลกใจจริงๆที่ครั้งที่มีปาร์ตี้ฝนเจ้ากำเทลงมาทุกทีว่าแย่แน่ๆที่ยังคงเป็นแบบนี้ใครมีทางออกช่วยบอกผมทีฟังเขามาอีกทีลองดูกันแล้วกันหาตะไคร้สวยๆมาสักอันกลับหัวปักดินทำตามพิธีกรรมแต่ที่สำคัญต้องเป็นสาวพรหมจรรย์สาวโสดจริงๆจะหายังไงล่ะทีนี้เขาไปถามใครจะบอกกันละพี่เอาตะไคร้วางวันผมว่าน่าจะดีคนในมีน้ำจะเชื่อไปปักให้ที อู้อย่ามาปักโสดไม่จริงอย่างนี้อย่ามาปัก อู้อย่ามาปักโสดไม่จริงไม่ปิ๊งอย่ามาปักเตือนแล้วใช่ไหมว่าต้องเป็นสาวพรหมจรรย์แล้วมีสาวที่ไหนเอาตะไคร้ไปปักกันพายุใต้ฝุ่นพัดมาละครับไม่เชื่อละลบหลู่คราวนี้รู้หรือยัง โสดจริงๆอย่างเนี้ยปักได้โสดไม่จริงบอกว่าปักไม่ได้โสดจริงๆไม่เคยพลาดผู้ชายโสดจริงๆไม่เห็นต้องอายโสดจริงๆมาเถอะช่วยได้โสดไม่จริงบอกว่าปักไม่ได้อันตรายขอร้องอย่ามาปักอย่ามาปัก อย่ามาปักโสดไม่จริงอย่างนี้อย่ามาปักอย่ามาปักอย่ามาปักโสดไม่จริงไม่ปิ้งอย่ามาปัก ตื่นแล้วหรือน่าจะรอเวลาเก็บพรหมจรรย์มันเอาไว้ดีกว่าพ่อกับแม่ท่านอุตส่าห์ให้มาฝนตกคราวหน้าจะได้กล้าไปปักแต่อย่าปักแบบไม่ได้กลับด้านสอนแล้วต้องจำอย่าทำอย่างนั้นเตรียมตัวให้ดีอธิบายมาตั้งนานจะเดือดร้อนกันหมดก็จะชุ่มทำงานแต่ความจริงไม่น่างมงายเรื่องฟ้าฝนใครก็ห้ามไม่ได้แต่เก็บความสิ่งไว้จะดีกว่าไหมไม่ต้องอายสบายใจตอนปัก พายุมาโนละเห็นไหม อยากรู้ใครเป็นคนปักตะไคร้ผู้คนตั้งพากันสงสัยใครนะใครปักตะไคร้บอกทีสาวจริงเธอนี่มีบ้างไหม อยากเชิญเธอมาปักตะไคร้มาช่วยหยุดฝนกันได้ไหมปาร์ตี้จะได้เริ่มสักที ใครปักตะไคร้ บอกแล้วใช่ไหมไม่สิงอย่าปัก พายุมานั่นละเห็นไหม อยากรู้ใครเป็นคนปักตะไคร้ผู้คนต่างพากันสงสัยใครนะใครปักตะไคร้บอกทีสาวจริงเท่านี้มีบ้างไหม อยากเชิญเธอมาปักตะไคร้มาช่วยหยุดฝนกันได้ไหมปาร์ตี้จะได้เริ่มสักทีแปลกใจจริงๆทุกครั้งที่มีปาร์ตี้ไอ้ฝนเจ้ากำเทลงมาทุกทีโอ้แย่แน่ๆที่ยังคงเป็นแบบนี้ใครมีทางออกช่วยบอกผมทีฟังเขามาอีกทีลองดูกันละกันหาตะไคร้สวยๆให้สักอันกลับหัวปักดินทำตามพิธีกรรมแต่ที่สำคัญต้องเป็นสาวผมมาจากสาวโสดจริงๆจะหายังไงละทีนี้เขาไปถามใครจะบอกกันละพี่เอาตะไคร้วางไว้ผมว่าน่าจะดีคนในมีน้ำใจช่วยเอาไปปักให้ อู้อย่ามาปักโสดไม่จริงอย่างเนี้ยอย่ามาปัก อู้อย่ามาปักโสดไม่จริงไม่ปิ้งอย่ามาปักเตือนแล้วใช่ไหมว่าต้องเป็นสาวพรหมจรรย์แล้วนี่สาวที่ไหนเอาตะไคร้ไปปักกันพายุใต้ฝุ่นพัดมาหลังคาพังไม่เชื่อและลบหลู่คราวนี้รู้หรือยัง โสดจริงๆอย่างเนี้ยปักได้โสดไม่จริงบอกว่าปักไม่ได้เพราะโสดจริงๆไม่เคยผ่านผู้ชายโสดจริงๆไม่เห็นต้องอายโสดจริงๆมาเถอะช่วยได้โสดไม่จริงบอกว่าปักไม่ได้อันตรายขอร้องอย่ามาปักอย่ามาปักอย่ามาปักโสดไม่จริงอย่างนี้อย่ามาปักอย่ามาปักอย่ามาปักโสดไม่จริงไม่เป็นอย่ามาปัก ยังเป็นวัยรุ่นน่าจะรอเวลาเก็บพรหมจรรย์นั้นเอาไว้ดีกว่าพ่อกับแม่ท่านอุตส่าห์ให้มาฝนตกคราวหน้าจะได้กล้าไปปักแต่อย่าปักแบบไม่ได้กลับด้านสอนแล้วต้องจำอย่าทำอย่างนั้นเตรียมตัวให้ดีอธิบายมาตั้งนานจะเดือดร้อนกันหมดก็จะชุ่มทั้งงานแต่ความจริงไม่น่างมงายเรื่องฟ้าฝนใครก็ห้ามไม่ได้แต่เก็บความจริงไว้จะดีกว่าไหมไม่ต้องอายสบายใจตอนปัก พายุมานั่นละเห็นไหม อยากรู้ใครเป็นคนปักตะไคร้ผู้คนต้องพากันสงสัยใครหน้าใครปักตะไคร้บอกทีสาวจริงเท่านี้มีบ้างไหม อยากเชิญเธอมาปักตะไคร้มาช่วยหยุดฝนกันได้ไหมปาร์ตี้จะได้เริ่มสักที